เดี๋ยวอีกประมาณ โอ้ตอนนี้เราไลฟ์กันมาครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ10 นาที10 นาทีไฟน่าจะเต็มละ เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก็ได้ ขอพอสไว้แป๊บนึง เต็ม100แล้วทุกคนน่าจะประมาณ6 นาที 6-7 นาทีประมาณนั้น โอเคนะ not bad นะแล้วผมก็เริ่มวิ่งประมาณ ตอนนี้ลังเลอยู่โอ้จะไปฟิตเนสหรือไปวิ่งดีนะ ถ้าไปฟิตเนสก็ไม่ต้องเจออากาศหนาว นึกออกใช่ไหมแต่วิ่งมันจะ หนาวอ่ะมันจะแบบ ทรมานจังเลยชีวิตอะไรเงี้ย หนาวมากเลยนะ เนี่ยคิดอยู่ครับว่าจะไปฟิตเนสหรือไปวิ่งดีอันนี้ปรับตามอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็ไหนๆมาขอมายืดเส้นหน่อย โอ้ ไปฟิตเนสก็เสีย120ไปวิ่งก็ไม่เสียสักบาทแต่หนาว ตอนนี้ยังหนาวอยู่เลยทุกคนกี่องศาฮะ ทุกคนยัง15 องศาอยู่เลยฮะหนาวมาก อากาศไม่ลดเลยอะ หนาวมากหนาวมาก ไปดูก่อน ขอบคุณพระจันทร์สวยจากเชียงใหม่ในวันเกิดนี้นะคะครับผม Happy Birthday นะครับ ทุกคนเราหายใจเป็นควันอยู่เลย เห็นไหม โอ้ถ้าวิ่งแบบนี้โคตรทรมานเลย ทุกคนเดี๋ยวอีก5 นาทีจะไปแล้วนะ อีก5 นาทีจะไปแล้วนะครับผม เต็มแล้ว หนาวมากหนาวมากหนาวมาก โอ้ยหนาว หนาวมากมาช้าตั้งแต่กี่โมงครับตั้งแต่ตี 5:20ปลายๆก็เกือบชั่วโมงเนาะ ใกล้ละอีก4 นาที วิ่งตุนไว้ผมก็คิดไว้อย่างนั้นแหละ วิ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆสนุกมากผมชอบมาก ฝุ่นเยอะใช่ไหมกรุงเทพเศร้าเลยไม่รู้งั้นจะทำกิจกรรมอะไร ต้องวิ่งบนฟิตเนสละในฟิตเนสแทน วันนี้มีตัวแทนไปหาน้องริชี่ที่งานโอเคได้เลยครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม กินน้ำดีกว่า หนาว ไปซื้อน้ำดีกว่า ถือเป็นช่วงชีวิตที่ดีมากเลย ใช่ครับ ผมว่าช่วงนี้แหละ หนาวมาก ต้องจองคิวไหมคะก็จองไว้ก็ดีครับจะได้ ไม่เขาเรียกอะไรได้มีที่ชาร์จแน่นอนอะไรเงี้ย ผมแนะนำจองดีกว่าเพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็มาหักส่วนลดได้อยู่ดี ที่ราคาจองครับ จองไปดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่จองแล้วไปถึงหน้างานแล้วมันเต็มอย่างเงี้ยเราก็จะนอย บางทีไม่จองผมเคยรอบนึงไม่ได้จองขับไปแรนดอมแล้วชาร์จไปได้ประมาณสัก20 นาทีคนมาเคาะกระจกบอกว่าผมจองแท่นนี้ไว้นะครับ บลาบลาอะไรเงี้ยผมก็โอเคได้ครับผมไม่รู้ไงว่าคือระบบมันปล่อยให้เราชาร์จได้อะ เราก็คิดว่าคือเราเห็นแล้วเรามันขึ้นจองแต่ก็ไม่คิดว่า เราคิดว่าเขาทิ้งไปแล้วไงเฮ้ยทำไมมันชาร์จได้สรุปอ๋อระบบมันยังไม่ได้กันตรงนี้เอาไว้อะไรเงี้ยเขาก็แบบโอเคก็ระหว่างแก๊ประหว่างคนยังไม่มาก็ชาร์จได้เลย ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะไปกันไปแล้วนะครับผมชาร์จไฟเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปออกกำลังกายแล้วขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์กันนะครับ ก็พรุ่งนี้ผมเดินทางแต่เช้านะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์พิลิตนะครับวันที่19เนาะช่วงบ่ายๆหรือเย็นๆเดี๋ยวรอติดตามทีนะครับส่วนวันนี้ก็กทมวางแผนชาร์จกี่รอบน่าจะรอบเดียวครับเพราะว่าอันนี้มันได้500กว่าโลครับ น่าจะถึงแบบนครสวรรค์หรือกำแพงเพชรค่อยชาร์จแบบ 50% 40% ผมก็ชาร์จละ เป็นคนแบบไม่รีบมากแต่ว่าเน้นออกเช้า โอเคนะครับทุกคนไปแล้วแล้วไว้เจอกันวันนี้ใครมาหาพี่ฤทธิ์ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย